โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผม วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับผม part ที่เท่าไหร่นะ ผมลืมแล้วอ่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่ part ที่สี่นะครับ ไอ้ก่อนหน้านี้ที่ผมไปสอบ อ่า ประชาชนนะครับ เป็นประชาชน ผมเคย ผมบอกไว้ว่า part นี้ผมจะซื้อรถมาให้ได้นะครับ และตอนนี้ผมได้รถมาแล้ว นี่ เดี๋ยวผมเดินพาเดินดู นี่ครับรถคันนี้เลยครับ ที่ผมบอกว่าเปิดประทุน มันเปิดประทุนได้ครับผม นี่ เออ เราต้องสตาร์ทรถก่อน สตาร์ทรถ เออสตาร์ทรถกดตัว K แล้วกดไปที่เครื่องยนต์ อ่า โคตรเท่อะครับผม แล้วกด H กด H ค้างนะครับ เพื่อเปิดประทุนนะฮะ ลงมา อ่า คันนี้แสนเจ็ดนะครับผม อ่า ในร้านค้านะครับ อันนี้คือรถคันแรกของลูกชิ้นนะ โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งรถกันดีกว่านะครับ ผมมีเงินอยู่ไม่เยอะนะ ผมจะแต่งแค่นิดเดียวพอนะครับ ผมมีเงินอยู่นิดเดียวไม่อยากพูดอะอายเขา เราทำการกด enter นะครับ นี่รถมันจะวิ่งมาแบบนี้นะครับ อ่าเขาให้เราทำอะไรเนี่ย ฮะ ให้กูซ่อมรถ ไม่นะ ไม่นะ รถเราเพิ่งซ่อมมานะ เมื่อกี้ผมเพิ่งซ่อมรถมานะ ก่อนที่ผมจะกดอัดนะครับ เฮ้ย ถ้าซ่อมห้าร้อยนี่ผมไม่มีเงินแล้วนะเนี่ย มาก็มา อันนี้คือด้านข้างนะครับ นี่คืออะไร ไหนวะ ไหนเดอซิอันนี้คืออ๋อ อันนี้ด้านท้ายเฮ้ย ผมไม่เอา ผมจะเอาสี เอ้า กดผิด โอ้ย กดผิดครับท่านผู้ชม ขอสักครู่นะ สีขาวที่ผมอยากได้ แต่ตอนนี้รถมันเปื้อน ไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย มันเปื้อนทำไมนะ นี่ไม่ใช่ อันเนี้ยแต่งรถแบบนี้มันจะเลื่อนนานหน่อยอ่ะ มันไม่มีให้เลือกหมวดหมู่ นี่สีขาว ไม่แพง ยี่สิบนะครับ แล้วมาตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ เหตุผลที่ผมแต่งแบบนี้เพราะว่า เมืองเก่าผมเคยแต่งนะครับ ผมเคยแต่งแบบนี้ และสีแดงเป็นสีที่ผมชอบกับสีฟ้านะครับ แต่ว่าผมอยากแต่งสีแดงมากกว่า คิดถึงรถคันเก่า สีแดงไหนดีว่า แดง นี้แล้วกัน หืม เอานี่แหละ อ่ะ อะไรอ่ะ เงินไม่พอ สองพัน อะไรวะ แต่งไม่ได้อ่ะ เอาแต่งไปแล้ว อะไรงง What the fuck มาครับ เรา เริ่มแต่ตรงนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ ปล่อยมัน อ่านี่คือล้อ เราจะไปเราเอาล้ออันนี้แล้วกัน ปาดปาดปาด ล้ออะไรวะเนี่ย ไม่เอาล้อกระทะ นี่ล้อสปอร์ต อีผมชอบอ่ะ อีแต่หมวดนี้มันแบบมันดูไม่ได้กว้างเลยอ่ะ ไม่กว้าง มันดูได้แคบมากมุมมองอ่ะ อันนี้เหรอ อันนี้ผมชอบอันนี้อ่ะ โอเค สี อ๋อเป็นสีดำ อ่า เอ้า กดผิด พลังรถได้ที่ไหนวะเนี่ย กดผิดนะครับเมื่อกี้ ยังแต่งไม่เสร็จ อันนี้ไว้ก่อนนะ ไม่สำคัญ กับเราเลย อุ๊ยเหี้ยมีเงิน มีผมมีเงินเท่านี้แหละ แต่งได้เท่านี้แหละ มันยังไม่สวยนะ เดี๋ยวผมไปทำงานเพิ่มอ่ะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำงานมาหรอก นะครับ ผมจะมาแต่งให้ท่านผู้ชมดูอ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ไม่รู้มัน ล้างรถตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวผมไปดูที่ อ่า ที่ซื้อ รถก่อนว่ามีที่ล้างรถขายหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ตอนนี่ไงที่ซื้อล้างรถ ค่าใช้รถห้าสิบบาท ของซ่อมห้าร้อยแต่ที่ ของซ่อมห้าร้อย จริงเหรอ เฮ้ย ก่อนหน้านี้ผมไปซื้อ ซื้อ กี่บาทวะ เฮ้ย ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมไปดูตลาดโลกก่อน ผมจำได้ว่าผมซื้อกล่องซ่อมที่ตลาดโลก เอ้ย ตลาดโลก ค่อนข้างที่จะแพง นะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูที่ตลาดโลกอีกที ถ้าตลาดโลกแพงนี่ ความซวยของผมจริงๆ เดี๋ยววันหลังผมจะซื้อตรงนี้แล้ว แป๊บหนึ่ง ขอเบิกเงินแป๊บ ไม่ดับแล้ว ขี้เกียจดับ นะครับ กด enter นะครับ อ่า แล้วก็ ดูยอดเงินนะครับ กด space bar เหลือสี่ร้อยแล้วก็กด F เพื่อถอนเงิน สี่ร้อยบาทนะครับ พิมพ์ไป ได้แหละ ถอนเงินง่ายๆนะครับ สบาย เอาไปดูที่ตลาดโลกกันนะครับ ถ้า ถ้ามันถูกแพงกว่าตรงเมื่อกี้ก็คือผมโดนต้ม ต้มจนเปื่อย นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร กุญแจอยู่ในมืออยู่แล้ว โอเค เนี่ย ตลาดโลกจะอยู่ตรงนี้ ดูดิ โอ้ อันนี้ถูกกว่า โอเค โอเค ถือว่าใช้ได้ ถือว่า เขาไม่ต้มเรานะครับ อ๋อเหนื่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสอบใบขับขี่กันเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ก่อนนี้ผมเนี่ยกดอัดถ่ายคลิปเนี่ย อ่า ผมโดนตำรวจเรียกไปแล้วนะครับ ค่าปรับ อ่า อยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะครับ ค่อนข้างที่จะแพง โอเค เรามา ถึงที่ อ่า สอบใบขับขี่ทำงานกด E นะครับ เดี๋ยวห้าร้อยบาทเพื่อการสอบ เราต้องยอมเสียอยู่แล้ว เพราะว่าไม่งั้นเราก็โดนค่าปรับห้าร้อย อยู่แล้วนะครับ กรณีรถเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาพร้อมกันในเส้นทางเดียวกันกับ เอกับผู้ขับขี่ต้องทำอย่างไร ผู้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวได้ทันที โอเคครับท่านผู้ชม
อันนี้ตัดเลยดีกว่า
ตอนนี้ผมก็สอบผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ข้อ ข้อกา นะครับ ต่อไป อ่ะ ผมได้รับใบขับขี่แล้วอ่ะทุกคน เนี่ย อะไรอ่ะ ชื่อนามสกุล ผมมองไม่เห็นเลยว่ะ วันเกิดปัจจุบันสูงอะไร ประเภทรถ ประเภทรถยังไม่มีเลย เราต้องไปสอบปฏิบัติก่อนมันเนี่ย นี่ไง เราต้องไปสอบบัตรไอปฏิบัติก่อน พันห้า พันห้า ตอนนี้ผมมีอยู่สองร้อยห้าสิบหก ก็ถือว่าผมสอบสำเร็จแล้วปะ เออ ใช่ไหมทุกคน สอบแค่นี้ก็พอแล้วปะ มีแค่ใบแล้วอ่ะ ได้ใบมาแล้วอ่ะ เออ เอาแค่นี้ก็พอมั้ง ผมว่า นะ เออ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวไอ้ประเภทรถเดี๋ยวผม ไปทำเองนะ เดี๋ยวทุกคนดูเนี่ยมันจะเบื่อนะครับผม ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม อย่าลืมติดตามและกดไลค์ และเขียนคอมเมนต์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ว่ามีคนดูจริงๆนะ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน part หน้า part หน้าผมจะไปทำอะไร รอดู บ๊ายบาย